โครงการศึกษาสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลเพื่อต่อยอดพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนแก้ไขการขาดแคลนน้ำพื้นที่ตำบลดอนประดู่และตำบลปากพยูนอำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ตำบลดอนประดู่และตำบลปากพยูนมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม และมีพื้นที่ติดกับทะเลสาบสงขลา ในช่วงฤดูฝนน้ำทะเลทะลักท่วมไหลเข้ามาตามคลองธรรมชาติ ทำให้แหล่งน้ำผิวดินมีคุณภาพน้ำกร่อยและน้ำมีความขุ่นมาก ไม่สามารถใช้ในการอุปโภคได้ เมื่อถึงช่วงฤดูแล้งน้ำผิวดินแห้งขอด บางพื้นที่มีน้ำเค็มรุกล้ำบ่อน้ำตื้น และบ่อน้ำบาดาลประสบปัญหาด้านคุณภาพน้ำ ส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำในการอุปโภคและบริโภค กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมอบหมาย ให้สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สิบสอง สงขลาจัดทำโครงการศึกษาสำรวจ และประเมินศักยภาพน้ำบาดาลเพื่อต่อยอดพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนแก้ไขการขาดแคลนน้ำพื้นที่ตำบลดอนประดู่และตำบลปากพยูนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อศึกษาสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลทั้งด้านปริมาณและด้านคุณภาพในพื้นที่ตำบลประดู่และตำบลปากพยูนอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง พร้อมศึกษาแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล และเสนอรูปแบบการบริหารจัดการและการพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาลที่เหมาะสม ในการรองรับการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ เพื่อให้มีน้ำบาดาลใช้อย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานปัจจุบันพบว่าพื้นที่รองรับด้วยชั้นหินให้น้ำหินแข็ง ประเภทหินเชิดหินดินดาน หินดินดานแทรกสลับหินปูนและหินทราย ความลึกเจาะเฉลี่ย หกสิบถึงสามร้อย เมตร มีระดับน้ำปกติ ศูนย์ถึงเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ศักยภาพน้ำบาดาลอยู่ในเกณฑ์ สองถึงยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง คุณภาพน้ำบาดาลส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน บางบริเวณที่มีค่าเหล็กเกินเกณฑ์ มาตรฐานควรลดปริมาณเหล็กให้เหลือไม่เกิน หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิกรัมต่อลิตร โดยการปรับปรุงคุณภาพน้ำบาดาลก่อนนำไปใช้อุปโภคบริโภค สำหรับรูปแบบแนวทางการบริหารจัดการแหล่งน้ำบาดาล จะพิจารณาจากศักยภาพน้ำบาดาลทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพเพื่อออกแบบก่อสร้างระบบประปาบาดาลที่เหมาะสมกับจำนวนประชาชน โดยมีการจัดประชุมกลุ่มย่อยเพื่อประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดความรู้และสำรวจความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยเครื่องมือแบบสอบถาม เพื่อให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมสนับสนุนการวางแผนแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลอย่างเหมาะสมต่อไป